สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับฝนอีกแล้วฝนจะพามาทุกคนมา เพาะคุณนายตื่นสายเพราะฝนไปเห็นเขา ปลูกแล้วมันสวยแล้วฝนก็ชอบเพราะเป็นไม้แดดเนาะ ก็เลยขอเข้ามานิดหน่อยนะคะก็ขอเป็นสีเป็นสีเข้ามาก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าสีเนาะเราก็จะมาเพาะแยกเอาแล้วขยายของเราเองนะคะคือไปสีข้าวมาแล้วเห็นมันสวยนะเราก็จะเพาะฝนเพาะได้หลายตะกร้าละได้ประมาณสี่ตะกร้าละนี่นะคะนี่ก็เป็นสีเหลืองแต่เป็นกลีบซ้อนตัวนี้เป็นสีอะไรไม่รู้เพราะมันไม่มี เพราะมันไม่มีดอกให้เห็นเนาะ เพราะว่าฝนไม่ได้เป็นคนเอาเองพี่เขามาให้ ตัวนี้เป็นสีเหลืองกลีบมีอยู่กลีบเดียวเนาะมีอยู่ประมาณเนี่ย สามสี่แง่งอะก็คือ ฝนได้เป็นต้นมาอย่างนี้ คือเป็นต้นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็มาตัดแยกออก มาตัดแยกออก ให้เป็นอย่างนี้ ให้เป็นอย่างนี้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง ฝนทำล่วงหน้าไปแล้วแล้วแล้วคิดว่าเออเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูดีกว่าเนาะ โอเคต่อด้วย ฝนจะแยกใส่ตะกร้าตัวนี้นะ เพราะฝนมีเยอะแต่ก่อนปลูกผักแล้วก็เพาะเมล็ดผักใส่นี่ ให้มันงอกเป็นเป็นเบี้ยแล้วเราก็มาแยกต่างหากนะคะนี่คือดินที่ฝนผสมนะ เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมคะทุกคนเป็นดินที่ฝนผสมนะ แล้ว มีขี้วัวมีขี้วัวตัวนี้เป็นฟางแต่ก่อน พี่เขาไปขนขี้วัวมาแล้วก็มาผสมกับฟางหมักไว้นะคะแล้วฝนก็เลยมาผสมกับ ผสมกับแกบดำแล้วก็ขุยมะพร้าวเนาะ แล้วฝนก็จะเอามาเพาะนะคะทุกคน เนาะอ่ะ เดี๋ยวเนาะ เราก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะเป็นการเพาะที่ง่ายมากบางคนเขาอาจจะเคยทำละ เนาะ ฝนก็ไม่ใช่ผู้รู้นะทุกคนแต่คืออยากจะปลูกก็อยากจะเพาะ ฝนก็จะใส่อย่างนี้เลยนะ แต่จะให้ถามความรู้ฝนจริงๆเราก็ไม่มีฝนก็ มั่วๆเดาๆสุ่มๆเอานะจ๊ะ ถ้าใครอยากทำอยากปลูกก็สามารถ ทำได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าเป็นไม้ที่แบบมันอยู่กลางแดดแล้วถ้ามันเป็นพุ่มๆมันนะมันก็สวยนี่มันก็จะได้แบบนี้เราก็จะเอากิ่งมาจิ้มอ่ะ กิ่งที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะเราก็จะมาทิ่มใส่เลย ถ้าใครมีกิ่งเยอะก็ทิ่มใส่เยอะๆเลยนะ แต่ถ้าใครมีกิ่งน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมันก็จะขยายของมันเองฝนก็จะมาลองทำดูว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> มันจะติดให้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่านะจ๊ะ โอเคเนี่ยง่ายเนาะ ง่ายมาง่ายมาก แค่ทิมทิมจิ้มจิ้มเป็นดินเปล่าก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นขุยมะพร้าวเนาะ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเยอะหน่อย โอเค นี่นะคะก็ฝนก็จะใส่ประมาณนี้เนาะแล้วตะกร้าต่อไปเราก็จะใส่ อีกหนึ่งตะกร้าตะกร้ามันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ เออ เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จนครบจนที่แบบ เสร็จหรือสีจากที่เราต้องการนะเนาะ ตัวนี้เราเหลือแค่อยู่อยู่สามสี่ต้นฝนก็จะเอาใส่แค่เนี้ยแหละ ให้แบบเดี๋ยวมันก็แตกของมันเองเนาะ โอเคนี่ค่ะแค่เนี้ย ปลูกแค่นี้เองทุกคน ขยันรดน้ำก็พอ เห็นไหม ง่ายมากวางตรงนี้ก่อน ตัวนี้เยอะมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวฝนก็จะมาตัด เพราะตัวนี้ฝนยังไม่ตัดไว้นะ เราก็จะมาตัดเอ่อ แค่มีข้อตามันก็งอกแล้วนะทุกคนตัด เนี่ย อ่านะคะแค่นี้ก็ปลูกได้ละ ก็ตัดเอง รูดออกก็ได้ตัดออกก็ได้นี่ค่ะ เอ่ออันนี้ก็ตัดออกก็ได้นะทีนี้เราจะเอานิดหน่อยแล้วก็นี่ ตัดตัดตัด เสร็จแล้วค่ะ ก็คือเสร็จพอประมาณยังเหลืออยู่ นี่เดี๋ยวฝนจะทำนี่นะคะเดี๋ยวฝนจะไว้ทำที่หลังเนาะค่ะ มาสาธิตให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ก็คือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้แล้ว เดี๋ยวฝนจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ นี่ค่ะ คือเสร็จแล้วก็เป็นตะกร้าที่ฝนที่ให้ทุกคนดูเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ มีเก้าตะกร้าเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำให้ชุ่ม เดี๋ยวฝนขอไปเอาน้ำก่อนเนาะนี่นะคะ เราก็จะรดน้ำเลยนะ เห็นไหมคะ ดินมันก็จะยุบลงไปโอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวฝนจะหาที่ตั้งเนาะว่าเราจะตั้งไว้ไหน เราจะเอาไว้ในร่ม เนี่ยแหละ เอาไว้ตรงโน้นดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฝนยกตะกร้าไปตั้งก่อนเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมเราก็เสร็จละเพาะแค่นี้แค่รดน้ำรอให้มันติดแค่นั้นค่ะทุกคน เนี่ยเราก็ตั้งไว้แล้วเราก็รดน้ำทุกวัน เดี๋ยวฝนจะมาอัปเดตให้ดูตอนมันติดอีกทีนะ เราใช้ระยะเวลากี่วันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย